ด้วยตำบลท่าข้าม อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา มีลักษณะเป็นพื้นที่ราบลุ่มสลับกับภูเขา ชาวบ้านส่วนใหญ่จึงประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรม มีการทำนา เก็บข้าวไว้กินในครัวเรือน ทำสวนผลไม้ ปลูกผักตามฤดูกาล และมีรายได้หลังจากการทำสวนยางพารา บ้านหนองบัวเป็นหนึ่งในจำนวนแปดหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ในตำบลท่าข้ามแห่งนี้ ที่ชาวบ้านมีวิถีชีวิตและวัฒนธรรม บนฐานทรัพยากรเดียวกัน ต่างกันตรงที่พี่น้องบ้านหนองบัวส่วนใหญ่นับถืออิสลาม แต่พวกเราก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างร่มเย็นเป็นสุขตลอดมา ท่ามกลางกระแสวัฒนธรรมบริโภคที่หลั่งไหลเข้ามาผ่านสื่อต่างๆ โดยที่คนในชุมชนไม่รู้เท่าทัน ทำให้เกิดปัญหาขึ้นหลายประการ โดยเฉพาะทางด้านสิ่งแวดล้อม เห็นได้จากจำนวนขยะมูลฝอยตามครัวเรือนที่เพิ่มมากขึ้น ปัญหาการใช้สารเคมีของเกษตรกร เช่น ปุ๋ยเคมี ยาฆ่าแมลง หรือแม้แต่การใช้สารเคมีในชีวิตประจำวัน ที่นอกจากราคาแพงแล้ว สารจำพวกผงซักฟอก น้ำยาล้างจาน เหล่านี้มีสารพิษตกค้างทั้งในน้ำ ในดิน รวมไปถึงพืชผัก ผลไม้ต่างๆ ที่ชาวบ้านนำมากิน ทำให้หลายครอบครัวมีปัญหาเรื่องสุขภาพตามมา ศูนย์เรียนรู้พลังงานทดแทนจึงเกิดขึ้นบนพื้นฐานความคิดที่จะร่วมกันดูแลสุขภาวะของคนในชุมชน ทั้งทางร่างกาย จิตใจ สังคม และปัญญาให้รู้คิดเท่าทัน ฐานงานเหล่านี้พัฒนาต่อยอดมาจากตัวกิจกรรมเดิมที่มีอยู่แล้วในชุมชน อย่างโครงการมหัศจรรย์จิ๋ว ที่เด็ก เยาวชน ร่วมกับผู้ใหญ่ใจดีในหมู่บ้านร่วมกันสร้างบ้านในฝัน ผลักดันให้ชุมชนปลอดขยะ มีการอบรมเยาวชนเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมบริเวณบ้านของตนเอง และร่วมกันเก็บขยะตามที่สาธารณะ จากนั้นก็ขยายเนื้องานมาเชื่อมกับเรื่องพลังงานทดแทน ที่เริ่มจากการประสานภาคีเครือข่าย เช่น อบต.สถานีอนามัย พลังงานจังหวัด ศูนย์เรียนรู้ชุมชน โรงเรียน วัด มัสยิด และกลุ่มต่างๆในพื้นที่ มาทำประชาคมร่วมกัน จนสามารถขยายกิจกรรมมาทำงานร่วมกับสมาชิกกลุ่มเดิมในเรื่องพลังงานทดแทนได้เป็นอย่างดี
การรวมตัวก็มาประชุมกันก่อนว่าทำอะไรกันบ้างในกลุ่มมหัศจรรย์จิว แล้วก็ ขัดแยกขยะเก็บขยะ แล้วก็ ทำวิธีการ เผาขยะกับเผาถ่าน
อืม
มลไรมลพิษ ทำ ทำสบู่ทำน้ำยาอเนกประสงค์ทำน้ำหมักทำตาลอัดเท
อืม
ขยะที่เราขายได้ก็เราเก็บใส่ซอบไว้อีกซอบหนึ่งไว้ไว้ขาย
อืม
ให้ซาเล้งมารับ
อืม
ถึงขยะที่ขายไม่ได้เราก็เอาไปเผา
อืม
ที่เผาไรมลพิษ
อืม
เราเอามาแยกกันอันนี้ขยะอันตรายขยะรีไซเคิล
อืม อืม
ถึงขยะ ทั่วไป ขยะย่อยสลายได้
อืม
ขยะอันตรายคือเศษแก้ว
อืม
หลอดไฟ
อืม
แล้วก็ เบืองเบืองอะไร
เพราะมันนี่เราไปทำเปลือ
เราพาไปคว้างดินเด็กหนูถ้าไม่มีกลุ่มมหัศจรรย์จิ๋วในบ้านก็ขยะมันก็ไม่ลด นี่พอมีกลุ่มมหัศจรรย์จิ๋วขยะก็ได้ลดไปบางส่วน
อืม อืม
แล้วลูกหลานก็มาทำแล้วลูกหลานก็เอาความรู้จากเนี่ยไปต้นพ่อแม่ที่บ้านว่าว่าอะไรที่บ้าน
อืมอืม
จะได้นำไปใช้
อุปกรณ์อันเตรียมคือ ผลไม้จะมีรสเปรี้ยวสามกิโลแล้วก็น้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโล แล้วก็น้ำสะอาดสิบลิตรแล้วก็ถังใบหนึ่ง
ทั้งที่มีความผิดนะ
ฟังที่มีผ้าปิด เอาเดี๋ยววิธีทำเลยนะเอา น้ำตาลทรายมาใส่
เคยหันผลเคยหันเล่นบางดาว
กันพากันเอง
แล้วก็ ตักน้ำ
สิบวัน
สิบลิตรสิบกิโลคือสิบลิตรเนี่ย
สิบกระป๋องนี้
สิบกระป๋องเนี่ย หนึ่ง
กัดเลย <laughs> ลงไปเลย ไม่ให้คนกับมือเอาถึงหลังธรรมดาให้คนกับมือ
กับมือก็ได้
กับมือวะมันแน่นอนว่ามันได้ตัวได้ไม่ได้
อ่าครบยัง
คนเลยได้
อ่ากวนได้เลย
กวนตั้งเดียวนะ
กวนให้น้ำผึ้งละลายให้หมดก่อน
อย่าทำเหมือนเด็กโง่หรอก
อืม
ไม่ไม่
หมดยัง
ติดเลยไหมนะ
ครบสิบลิตรยัง
ครบแล้วค่ะ
อ่าสิบลิตร เอาได้เร็ว ได้เร็วก็ ใส่
เอาให้คนไหนใช้ให้
อันนี้ไม่ไม่ต้องสับไอ้เล็กกว่านี้
ไอ้นี่มันซับอยู่แล้ว คือมันไม่ใช่ว่าซับให้ละเอียดคือซับพอประมาณถ้าว่าลูกโทนหรือว่าอะไรนะคือภาษีให้ภาษีนะ
เอาไปช่วยกัน
ไอ้กินซอมรสซอมมันมันออกง่ายแค่นั้นหรอก ปันสามปันสี่แหละแต่นะ
นี่บางคนว่าไม่ใช่ทำหน้ามานะนี่คือคือทำเพื่อไปประกอบการเรียนของตัวเองนะ
พอสำคัญเวลาใส่เสร็จแล้วอัน แล้วเราจะมักอัน ไอ้ถังนี้ ใหญ่เต็ม ถังนี้ใหญ่เต็มให้มีช่องว่างอยู่แค่นี้ก็ได้หรือว่าสักแค่นี้ก็ได้เพื่อให้จุลินทรีย์มันทำงาน
คือไอ้ถ้าว่าเต็มมันคือแรงดันของมันมันจะดันฟ้าขึ้นมาอ่าเสร็จเลยใช่ไหมก็ปิดฟ้าตอนนี้
อ่าเซ็ตเซ็ตตัวนั้นแต่นี่เป็นสองสองเมนูเลย อีทักหนึ่งอ่ามันมันนิดเลย
ตั้งไว้ประมาณสิบห้าวันหรือว่ามันมีฟ้าขึ้นมาสีขาวข้างบนน่ะใช้ได้ถึงว่าไม่ถึงสิบห้าวันก็ถ้าว่าเราเปิดแล้วมีฟ้าใช้ได้แล้วไม่ต้องสงสัยเลยว่าต้องมันใช้ได้เลย
ในช่วงเดียวกันนี้ได้รับความรู้ทางวิชาการจากสำนักงานพลังงานจังหวัดสงขลา และกรมพัฒนาพลังงานทดแทน มีการทำแผนพลังงานชุมชน จนตั้งเป็นคณะทำงานพลังงานทดแทนตำบลขึ้นมาหนึ่งคณะ เพื่อขับเคลื่อนเรื่องพลังงานทดแทน พร้อมกับได้รับการสนับสนุนเทคโนโลยี เช่น เตาเผาถ่าน เตาเผาขยะ เตาเศรษฐกิจ เตาชีวมวล จักรยานปั่นน้ำ เพื่อมาดำเนินโครงการพลังงานทดแทนในชุมชน โดยการนำเอาเศษวัสดุเหลือใช้ในชุมชนมาทำให้เกิดประโยชน์ เช่น กะลา เศษไม้ นำมาเผาเป็นถ่านบริสุทธิ์ เพื่อใช้ในครัวเรือนหรือจำหน่าย สำหรับวัสดุที่มีรูปร่างสวยงาม นำมาเผาเป็นถ่านแฟนซี เพื่อใช้ในครัวเรือนและนำไปจำหน่ายเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน นอกจากจะได้ถ่านบริสุทธิ์แล้ว น้ำส้มควันไม้ก็เป็นผลพลอยได้จากการเผาถ่านอีกด้วย
น้ำส้มควันไม้ตอนแรกก็คือสิ่งที่เราใช้ก็คือตอนนี้ใช้ได้ทั้งคน ทั้งสัตว์ อาคารบ้านเรือน อาคารบ้านเรือนใช้แล้วก็เกษตร คนเราใช้ไปรักษาแผลสดก็ได้เราใช้รักษาโรคเชื้อราก็ได้
เออแค่จริงเจอ
คุณสมบัติใช้ในการเกษตรใช้ทั้งคนสัตว์อาคารบ้านเรือน แล้วก็เกษตรคนใช้รักษาโรคผิวหนัง มีคุณสมบัติเยอะ นะ สัตว์ ใช้กับคนสัตว์คนที่รักเลี้ยงหมา
หมาขี้เรื้อน
หมาขี้เรือน
หมาเป็นขี้เลือน
อืม
เขาไม่ทาหูหมา
นะ คนนั้นก็จะผสมน้ำ อาบ เพื่อป้องกันหมัดเห็บ เชื้อรา ในครัวเรือนเราใช้
ถูพื้น
ผสมน้ำ ถูพื้น
เช็ดเช็ดพื้นฆ่าเชื้อ
ป้องกันเชื้อรา คือตอนนี้ในบ้านนั้นนะจะเวลานั้นก็จะผสมน้ำก็ฉีดไล่ยุง
หมาไล่ยุงได้ด้วย
ใช่ฝรั่งเขาทำอยู่แล้วแหละฝรั่งนะ
<laughs> ตอนนี้นะ ขายในเมืองไทยลิตรละร้อยแต่ญี่ปุ่น
เลย
เอาไปสกัดเอาจากเราไปไปสกัดลิตรละพัน ถ้าปศุสัตว์เราใช้ ดับกลิ่นในคอกสัตว์ ฉีดพ่นอะไรป้องกันแมลงอะไรนะในคอกสัตว์ กว่าจะใช้งานได้ต้องสามเดือนตัวนี้ ตั้งให้ตกตะกอน คือน้ำส้มควันไม้ออกมาจากการเผาถ่านออกมาจากกระบวนการที่ว่าความร้อนไปพบความเย็น กระบวนการวิทยาศาสตร์แล้วนั้นนะมันหยดกลายเป็นไอ จึงได้ตัวนี้มา ออกมานี่คือพอมาได้มาแล้วตั้งไว้สามเดือนให้ตกตะกอนให้มันตกตะกอนแยกชั้น สามชั้น ชั้นล่าง เป็นน้ำมันทา
นิดนึง
สารสารก่อมะเร็งนั่นแหละสารก่อมะเร็งมันตกค้างอยู่ข้างล่าง ช่วงที่สอง เป็นน้ำมัน น้ำส้มควันไม้ ชั้นบน สีใสๆ ชั้นล่างนี่มันสีดำเหนียวหนึบเหมือนยางมะตอยเลย นะชั้นกลางน้ำส้มควันไม้ สีนี่มันขึ้นอยู่กับวัสดุ อุปกรณ์ที่เราใส่เข้าไป อย่างพวกไม้อย่างพวกกะลา ขึ้นสีมันต่างกันบางครั้งก็สีเหมือน น้ำตา สีใสๆ นะ ชั้นบนน้ำมันเบา เบาน้ำน้ำมันเบาน้ำส้มควันไม้น้ำมันทา
สำหรับปัญหาการแพ้สารเคมีในชีวิตประจำวันของคนในครอบครัวและชุมชน ได้มีการทำน้ำยาอเนกประสงค์จากน้ำหมักชีวภาพ เพื่อใช้ในครัวเรือน เป็นการลดต้นทุนการผลิต เป็นการรักษาสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ประโยชน์ของน้ำยาอเนกประสงค์ ช่วยดับกลิ่น ช่วยป้องกันการอักเสบของผิวหนัง นอกจากนี้ยังนำเอาผลผลิตทางการเกษตรมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ เช่น การทำสบู่น้ำผึ้งมะขาม มะขามเป็นตัวขัดผิว ส่วนน้ำผึ้งเป็นตัวบำรุงผิว หลังจากคนในครอบครัวใช้แล้วเกิดประโยชน์ จึงขยายผลไปยังบุคคลอื่นในชุมชนและนอกชุมชน จากปัญหาการใช้สารเคมีของเกษตรกร และสารเคมีตกค้างในการเกษตร มีการส่งเสริมให้คนในชุมชนทำสารสกัดไล่แมลงจากสมุนไพรแทนการใช้สารเคมี ส่งเสริมการทำปุ๋ยหมักเพื่อให้คนในชุมชนปลอดภัยจากสารเคมี ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวและคนในชุมชน คือสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมโดยหันกลับมาใช้ของที่ทำเอง ใช้เอง ทำให้คนบ้านเรามีสุขภาพดีทั้งกาย ใจในทางสังคม เราก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน จนสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการบริโภคได้กว่าร้อยละห้าสิบ จากนี้พวกเราจะค่อยๆทำงานเพื่อร่วมกันดูแลให้คนในบ้านมีสุขภาพที่ดีกันทั่วหน้า